อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนคงหนีไม่พ้นก็คือ อาการปวดข้อเข่าลั่น ไม่ได้เกิดจากอายุเท่านั้นนะครับ แต่เกิดจากการนอนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองไม่ทัน นัว Avena มีแคลเซียม L-Threonate และคอลลาเจน Type ทู ช่วยบำรุงกระดูกข้อต่อ พร้อมช่วยให้หลับลึก ฟื้นฟูระหว่างนอน ใครที่มีอาการแบบนี้ ผมแนะนำให้ลองดื่มนัว Avena ก่อนนอนนะครับ แค่คืนละ หนึ่ง แก้ว แล้วคุณจะรู้สึกว่าร่างกายมันค่อยๆสงบขึ้น หลับง่ายขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาแน่นอนครับ และคุณจะรู้สึกว่าตื่นมาสดชื่น ไม่เพลีย เหมือนได้พักเต็มที่ และที่สำคัญนะครับ กระดูกแข็งแรงขึ้น เพราะในนัว Avena มีแคลเซียมและคอลลาเจนด้วยนะครับ ลองดื่มกันดูนะครับ แค่คืนละ หนึ่ง แก้วเท่านั้น หลับลึกขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ แค่เปิดใจให้กับนัว Avena ครับ และโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สั่งซื้อทาง Facebook หนึ่ง กระสอบ สามร้อยห้าสิบ บาท สอง กระสอบ หกร้อยห้าสิบ บาท และ สี่ กระสอบ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ